ใจแล้วก็คือทีมเดิมดีกว่านะคะ จะได้ไม่วุ่นวายก็คือเป็นกลุ่มเดิมก็คือมีสี่กลุ่มถูกไหมคะตอนที่เดินในรายการผลิตเนี่ยก็คือให้แต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือเลือกเครื่องจักรมา หนึ่งเครื่องจักรค่ะ ที่
เลือกในใจ
อ่าเลือกในใจก็ได้ค่ะต่างคนต่างเลือกก่อนแล้วค่อยมาคุยกันว่าไอ้เครื่องจักรไหนที่คิดว่ามันเป็นเครื่องจักรที่สำคัญ ตอนที่เราเดินนะคะคือยังไม่ต้องปรึกษากันก่อนต่างคนต่างคิดก่อน นะคะคือเลือกมาเพียงหนึ่งเครื่องเท่านั้น จากที่เลือกมาแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เลือกมาแล้วเนี่ยก็คือต้องมาทำยังไงต่อก็คือหนึ่งต้องมาอธิบายกลไกการทำงานเบื้องต้นนะคะของเครื่องจักรนั้น เห็นไหมคะว่าเอ๊ะมันมีกลไกการทำงานยังไงบ้างแล้วก็มาวางแผนในข้อถัดไปก็คือวางแผนอะไรคะซ่อมบำรุงถูกไหมคะซึ่งอาจารย์ให้เปิดไปดูที่หน้าที่สองอะค่ะ อ่าอาจารย์ให้ template เบื้องต้นไว้ด้วยถูกไหมคะเผื่อว่าบางคนแบบนึกไม่ออกว่าเอ๊ะ มันมีอุปกรณ์มีลำดับมี item อะไรบ้างต้องตรวจรายการไหนเมื่อไหร่ก็เลยให้ตัวแบบตัวอย่างคร่าวๆไว้ ใช่ไหมคะแต่ละกลุ่มเนี่ยตอน brainstorming เนี่ย
หรือไม่
สามารถที่จะนั้นได้ค่ะสามารถที่จะ
ไอบีเอา
อาจจะแบบนอกกรอบได้ใช่ไหมคะอันนี้แค่ให้เป็น guideline ไว้ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเวิร์กช็อปที่สองก็คือเลือกเครื่องจักรมาหนึ่งเครื่องแล้วก็อธิบายกลไกการทำงาน ใช่ไหมคะแล้วก็วางแผนการซ่อมบำรุงและทำรายการตรวจสอบตรวจเช็คไอ้เครื่องจักรนั้นใช่ไหมคะอันนี้คือเวิร์กช็อปที่สอง มีคำถามไหมคะสำหรับเวิร์กช็อปที่สอง อ่า check sheet เราดีๆนั่นแหละแล้วลองพัฒนา check sheet ดูว่ากับ check sheet guideline ที่อาจารย์ให้มาว่า check sheet ปัจจุบันหน้างานเราเนี่ยมัน โอเคหรือเปล่ามีส่วนไหนที่เราอยากน่าจะปรับปรุงหรือเปล่า นะคะส่วนส่วนแรก อ่าเวิร์กช็อปสองผ่านไปนะคะทีนี้เวลาเราเดินเราเดินตั้งสี่สิบนาทีถูกไหมคะก็คือจะมีเวิร์กช็อปที่สามด้วยค่ะ เวิร์กช็อปที่สามเนี่ยก็คือว่าในการทำ พี พี เอ็ม เนี่ยมันก็คือจะมี loss ถูกไหมคะการสูญเสียที่เกิดขึ้นปกติแล้วเนี่ยเราบอกว่ามันมีสิบหก loss ด้วยกันซึ่งอาจจะเกิดจากเครื่องจักรเกิดจากคนหรือว่าเกิดจากอะไรคะ สิ่งอื่นๆทั่วๆไปเช่นการใช้ทรัพยากรต่างๆเห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยเวลาเราเดินในรายการผลิตเนี่ยอาจารย์จะให้เราอันแรกเลยคือเราจะต้องรู้ flow chart ถูกไหมคะ process ที่เราเดินเริ่มจากจุดไหนถูกไหมคะเขียนเป็น flow มาเลยถูกไหมคะพอเป็น flow มาแล้วเนี่ยทำไงต่อก็คือมาดูว่าแต่ละกระบวนการมีการสูญเสียที่จุดไหนบ้างถูกไหมคะโดยให้ guideline ทั้งหมดกี่กี่ความสูญเสียคะสิบหกความสูญเสียถูกไหมคะอาจารย์ให้ตัวอย่างไว้แล้วว่าของเครื่องจักรมีแปดประการถูกไหมคะของคนมีห้าประการแล้วก็ของการใช้ทรัพยากรมีอีกสามประการถูกไหมคะก็แต่ละจุดเลยค่ะ อ่ามีประเด็นคำถามไหมคะ คิดว่าได้นะคะก็คือเดินแล้วจะต้องดูด้วยว่าในไลน์เนี่ยคิดว่ามันน่าจะเกิด loss ที่จุดไหน
อืม
ผลผลิตค่ะผลผลิตการสูญเสียที่เปอร์เซ็นต์ยิวไม่ได้อะค่ะตามที่ตั้งไว้
คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
จริงๆมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ อืม loss